Grimm's Bounty Hansel and Gretel เกมสล็อตใหม่จากทางค่าย PG สล็อตอัปเดตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับเกมนี้นะในสไตล์รูปแบบของ ป่าดงดิบอันลึกลับที่มีแม่มดและผีอันดุร้ายครับราวนี้ เราจะมาเล่นกันกับเกมนี้เลยครับ มารีวิวกันให้ดูสดๆร้อนๆเลยครับกับเกมใหม่จากทางค่ายเกม PG มาในรูปแบบของ3แถวครับนี่ครับ สล็อตออนไลน์แบบ 3x5 เป็นไงล่ะครับมีไหม มีเก็บดอกซ้ายขวานะครับเก็บพลังสีฟ้าสีแดงทั้ง นี้เป็นไงครับเพิ่มตัวคูณกันเข้าไปเลยครับ มีเก็บ เวทมนต์สีครับสีม่วงครับเก็บมาทางซ้าย สีฟ้าเก็บไปทางขวาครับมี scatter ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ นี่ครับ เป็นเสียงดนตรีเร้าใจสไตล์แม่มดจอมโหดครับเกม PG ของเรา scatter มาแล้ว มาแล้วครับปึ้งปุ๊บ ปุ๊บโอ้สีฟ้าสีม่วงมาตัวเคมาเปิดมาสีม่วงปุ๊บมาแล้วได้หนึ่งมาแล้วครับหนึ่งตัวนี้คืออะไรครับโอ้โห มีการ spin อีกครั้งนะคะนี่ ฝั่งนี้จะเป็น spin อีกครั้งส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นตัวคูณเงินรางวัลแล้วกันนะครับ แบบนี้ต้องปรับ bet สูงๆเล่นโหดๆกันไปสักหน่อยฮะนี่ฮะ ไปเลยฮะนี่ โอ้สุนัขวายเป็นเตานี่ฮะเตาผสมยาหอมครับ สิบมาอีกครับโอ้โหมาแล้วครับคูณ2 2 2 1ปุ๊บ2ปุ๊บแตกอีกไหม โอ้โห279มาแล้วมาแล้ว ใจม่วงมาดี เหมือน free spin ไปในตัวนะครับทุกครั้งที่คุณ มีการ ช็อตเงินรางวัลนี่สะสมไปถึง5ดวงนี้ก็ได้ นี่เลยครับนี่ได้ free spin ไปในตัวไปอีกแล้วครับนี่ครับเปิดออกมาอีก free spin เข้าอีกครับโอ้สะสมกันไปอีก2ครั้ง10เปิดออกมาอีกสะสมกันไปอีกครับโอ้ free spin ยาวๆกันไปเลยครับจังหวะนี้ครับ3ครั้งแล้วครับ4ครั้งไปแล้วครับโอ้โหไหลสกินเปิดเข้ามามีสีเขียวมีโบนัสกันเข้ามาด้วยครับสีฟ้ากลางสีฟ้า free spin ไปที่2ตัวเคมาเปิดออกมาเป็นสีม่วงปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ออกมาอีก3เพิ่มมาอีก1และ1และรอบสุดท้ายเป็นไงครับมีโบนัสกันหรือเปล่าครับดอกนี้ครับโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตแตกกันเข้าไปเลยครับได้กินกันเลยทันทีครับ 1,431เลยทีเดียว mega win ครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ ไปปั่นกันเลยดูกันต่อเลยครับผม นั่นแหละ เกมนี้ครับโอ้โหตอนไหลนี่โคตรโหดโบนัสโคตรแจกดีเลยครับสำหรับเกมใหม่เกมนี้ครับทุกท่านครับโอ้โห แนะนำทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมกันได้เลยนะครับในเกมนี้ครับปุ้งไปเก็บสีม่วงปึ้งปึ้งปึ้งแตกดีไหมครับนี่ครับรอ ให้พ่อมดแม่มดได้แตกนะครับเกมนี้ครับนี่จะมี scatter มาด้วยครับตัวที่3มาหรือเปล่า น่าเสียดายจริงๆเลยครับไม่มี scatter ตัวที่3มาให้ชมกัน แต่ยังเพิ่งสิ้นหวังเรายังไปเน้นได้ต่อครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเอง มาครับ10แตกไปแล้วครับสะสมไปเลยครับสะสมไฟสีม่วงไปครับปุ๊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 บแตกอีกไหมครับไม่แตกนะฮะ ป้องในมาแล้วครับไฟสีม่วงเป็น free spin อีกหนึ่งครับปึ้ง สีคิวมาแล้วครับ free spin เพิ่มไปไหลต่อไปอีกครับเอมาอีกปึ้ง2ครั้งแล้วครับ โอ้ยังมีไหลต่อนะครับยังมีไหลต่อครับในเปิดมาเงินรางวัลโอ้ได้โบนัสมาแล้วครับแตกอีกแล้วครับเดี๋ยว big win กันเข้าไปก่อนครับดอกนี้ฮะ460 บาทกันเลยทีเดียวครับโอ้เกมนี้ครับน่าสนุกสุดเร้าใจจริงๆครับ ท่านใดสนใจอยากเล่นหรือเข้าไปทดลองเล่นกันได้ก่อนนะครับนี่ครับสำหรับเกมใหม่PG ครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ